นี่ทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็ อากาศร้อนมากๆนะคะ หลังจากที่ขายก๋วยเตี๋ยวอะไรเสร็จเรียบร้อยเนาะ ป้าก็ มาอัดคลิปจักหน้อยนะคะ น้องเพิ่นถามมาเนาะ ก็อันนี้เป็นมุมไลฟ์สดของป้าติ๋มนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือให้เบิ่งก่อน อันนี้คือเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็จะ ให้เบิ่ง อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ ในการไลฟ์สดนะคะ ป้าติ๋มก็สินั่งแบบนี้เนาะ ก็สิมีเป็น sound card นะคะ sound card ซึ่ง เราซื้อมา สั่งมาจากเว็บช้อปปิ้งต่างๆนะคะป้าติ๋มก็ใช้เป็นตัวนี้ ตัวนี้สามารถแยก ซื้อแยกชุดกับไมค์ก็ได้ หรือซื้อเป็นชุดนะคะ ก็จะมีไมค์มาด้วย อันนี้ก็คือไมค์ที่ป้าติ๋มใช้นะคะ เวลานั้นเราก็สิติดตั้งแบบนี้เนาะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะที่มีก็คือตัวนี้ค่ะ จะเป็นตัวที่เชื่อมต่อ กับโทรศัพท์เครื่องนี้ นะคะ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์เครื่องนี้ในการเปิดบลูทูธ แล้วก็จะเปิดเพลงเปิดอะไรก็คือตัวนี้นะคะ เชื่อมกับเครื่องนะคะ และสำหรับเครื่องนี้ อันนี้ อันนี้เป็นสมมุติว่าเป็น สมมุติเนาะ สมมุติว่าเป็นมือถือเนาะ ตัวนี้ก็จะเชื่อม YouTube นะคะ เพื่อที่จะบึงเวลาเราไลฟ์สดเครื่องนั้น เครื่องนั้นคือเราจะไลฟ์สดนะคะ เครื่องนั้นคือตั้งไลฟ์สด sound card ตัวเนี้ยค่ะ จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้ มันมีหลากหลายยี่ห้อเลยทุกคนเลือกเอานะ แล้วแต่ราคา ประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้ในส่วนของอุปกรณ์เนี่ย ก็จะมีไมค์ ไมค์นะคะ อันนี้ก็จะมีที่ตั้งไมค์ที่ไหนปกติของเขาเนาะ อันนั้นก็จะเป็นขาตั้งกล้องอีกตัวหนึ่ง ป้าติ๋มก็จะเอา โทรศัพท์เครื่องนั้นนะคะ ในการไลฟ์สด แล้วก็อีกเครื่องนี้นะคะ เครื่องนี้เปิดบลูทูธเชื่อมกับ sound card นะคะ เวลาเราเปิดเสียงเพลง เปิดคาราโอเกะ เปิดอะไรที่ลูกลูกค้า <laughs> ที่ เอฟ ซี ขอนะคะ ก็คือจะเปิดตรงเครื่องนี้นะคะ อีกเครื่องนึงเนี่ย เอาไว้อ่านคอมเมนต์ค่ะ เอาไว้อ่านเวลาเราดูคอมเมนต์จากไกลๆไม่เห็นนะคะ จากเครื่องนั้นไม่เห็นนะคะ เรามาอ่านเครื่องนี้ แล้วก็เอามาเบิ่ง เวลาไลฟ์เนี่ย อ่า เป็นยังไงบ้าง มีการตกเวทีหรือเปล่าอะไร เราก็ดูจากเครื่องนี้นะคะ สรุปแล้วนี่คือ <laughs> ที่ทำงานของป้าติ๋มนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะแบบนี้จ้า คนไหนไม่เข้าใจก็คอยถามเนาะ สวัสดีจ้า